งอย่าร้องก่อน
เฮ้ยมีคนย่อยไอ้เหี้ยหมาย่อย
ไม่เห็นมีไฟฉายเลย
อ่ะ
ใช่ปะ
ไฟฉายอยู่ไหน
อยู่ในกล่อง
ไม่มี
นี่
ใช่ที่ผมพี่
นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวพาใหม่
<laughs> นี่ไง
ผมเอามาจาก วี เอ อี อ่ะ
มีว่าในกล่องเล็กอ่ะ
เฮ้ยมีคนย่อยสองคนเฮลมี
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยย่อยอยู่เครื่องกุ้งแบบงัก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 เลยอะเครื่องอะ
ห้อยไหนย่อยไหนย่อยไหน
เร็ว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 
ไปเทนไปเทนก่อนก็ได้พี่
ผมไปเอาปัดฟ้าก่อน
เออ
ฮะ Tangmo มีคนเหรอ
ไปเทนไปช่วยแจงโมยิงก่อน
เออไม่ไม่ช่วยเทรนผมหน่อยยิงไม่ค่อยโดน
ไปเดิมเลยแวะก่อนก็ได้
มันเก่งวะมันเก่งวะ
ไม่รู้ว่าจะมันงัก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 เลยเครื่องอะ
เดี๋ยวทีไฟมันช็อตไฟดูดป่ะ
ไม่
<laughs>
โดนไฟดูดป่ะนะ
รู้อะ มัน
ก็โดนไฟดูดไว้ที่ย่อยอ่ะไฟดูดชัวร์อย่างเงี้ย
ฟันไม่หยุดอะ
ก็ไฟดูดก็ไฟดูดเชื่อกันเองก็เงือกงักงั้นอ่ะ
กูใจรู้
เฮ้ยมันวิ่งแล้วมันวิ่งหนีแล้วเฮ้ยเต็มเลยเต็มเลย
ตำแหน่งหน่อย
สามตัว ตายสองตายสอง
เก่งมากพี่
สวยฮะ
ตายสาม เหี้ยไม่จะ
ไปออก
ไปออก
ไม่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 ไหวไม่ไหว
เฮ้ยตายสามแล้วไม่ไหว
ตายสี่ตายสี่
มันยิงบอทแน่เลยกูดูทรงแล้วนะ
เออ
มีเอ้ยมันเหลือตัวนึงมันเอาของย่อยหนีไปอ่ะมันมีปืนพกอ่ะ
มียัง ไหนฮะ
ตายหมด
ตัวอุ้ยพี่แตงโมโหดมากครับ
โอ้ย
มี replay ครับมี replay
ทางสีจะแดกกูแล้วครับ
เอ้คนไทยนี่ว่า
ดูครับดูศพครับดูศพครับดูศพ
เฮ้ยพวกคนไทยเว้ย
ดูศพ
หมาตาย
ไอ้แตงโมด่ามันดิ
พี่เป็นคนจะรูดผมพี่ สองตัวเอ้ยตัวเดียว
ดูของผมบอกแล้วเอ็นเชื่อยังว่าตายห้าเชื่อยัง
เก่งครับพี่สุดยอดสุดยอด
บอกแล้วมันต้องมีคนไปรูดอาร์ต
สุดยอดแต่